อาจารย์ครับ ผมอยากได้วิธีแก้ปอบหน่อยครับ
ถ้าเป็นวิธีแก้ปอบเข้าสิงร่างคนนี่ มันจะทุกคนในบ้านก็ต้องทำกิน ทำกับข้าว ทำอะไรกิน
ครับ
แต่ของที่จะเอามาแก้ผีปอบเข้าสิงได้นี่ก็คือจะใช้น้ำล้างครก
ไม่เคยได้ยิน
น้ำล้างครกที่เราตำน้ำพริก ตำเครื่องแกงนี่ เวลาเราตำน้ำพริกเสร็จ เราตำน้ำพริกตำอะไรเสร็จแล้วก็ เราก็เอาออก เดี๋ยว
อ่ะ เริ่ม
เราตำเสร็จแล้วนี่ ถ้าคนในบ้านเรานี่มีผีปอบผีอะไรเข้านี่ เราจะใช้น้ำล้างครก แต่น้ำล้างครกที่หนึ่งที่สองนี่ เราจะเอามาใช้ไม่ได้ เราเอามาใช้ไม่ได้นะ ต้องเอาน้ำล้างครกที่สาม เวลาถ้าคนผีปอบเข้าในบ้านเราชักแงกๆ กำลังร้องกำลังอะไรนี่ ไม่ต้องไปหาหมอหาคนมารักษาดอก รักษาด้วยตัวเองก่อน มีผีปอบเข้าสิงนี่ ถ้าบ้านเราตำน้ำพริกตำเครื่องแกงเครื่องอะไรนี่ เสร็จแล้วเราเอาน้ำล้างครกที่สามนี่แหละ มาเทใส่ ต้องเป็นครกที่สาม น้ำล้างที่สามนะ ที่หนึ่งที่สองนี่ไม่ได้ เสร็จแล้วก็ให้คนที่โดนผีปอบผีอะไรนี่กิน กินน้ำล้างครกที่สามนี่ มันจะเป็นยาเบื่อชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่ทำให้เบื่อพวกผีปอบที่เข้าสิงเนี่ยได้ออกไป นี่เป็นการหลักเบื้องต้นในการรักษาพวกผีปอบเข้าสิง
อ๋อ
หลักเบื้องต้นอันดับแรกเลย แต่ถ้ารักษาไม่ได้ ผีปอบยังไม่ออกยังไม่หาย ก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์